ว่ากันว่าเป็นตนบุญที่ครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้ในอดีต ก่อนที่ท่านจะมรณภาพไป เป็นบุคคลที่ชาวลำปางต่างเฝ้ารอคอยการถือกำเนิด พ่อเกษมเขมโก อริยสงฆ์แห่งล้านนา เดิมทีท่านมีชื่อว่าเจ้าเกษม บิดาของท่านมีชื่อว่าเจ้าหนูน้อยณลำปาง ภายหลังเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นมณีอรุณ ส่วนมารดาของท่านชื่อว่าเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปาง ก่อนหน้าที่ท่านจะได้อุปสมบท ย้อนไปเมื่อก่อนหน้านี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูบาเจ้าศรีวิชัยมาบูรณะพระวิหารหลวง วัดพระแก้วดอนเต้า จังหวัดลำปาง พ่อหนานติ๊บอดีตมัคคนายกวัดศรีล้อม ขณะนั้นท่านอายุได้ สิบเก้า ปี บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดพระแก้วดอนเต้า และเป็นผู้คอยติดตามครูบาเจ้าศรีวิชัย พ่อหนานติ๊บได้เล่าว่า วันหนึ่งครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านก็ได้มาบอกว่า จะมีตนบุญมาเกิดที่ลำปาง ต่อมาเมื่อคำพยากรณ์นี้ถูกแพร่พายออกไป ชาวลำปางก็ได้เฝ้ารอคอยการค้นพบตนบุญ ที่ครูบาศรีวิชัยได้พยากรณ์เอาไว้ โดยที่ไม่ทราบเลยว่าตนบุญที่ครูบาท่านพูดถึง ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และยังมีศักดิ์เป็นหลานตาของเจ้าหลวงผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้าย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้มีครอบครัวเชื้อเจ้าผู้ครองนครลำปาง หรือเขลางนครในอดีต หัวหน้าครอบครัวคือเจ้าหนูน้อยณลำปาง รับราชการเป็นปลัดอำเภอ ครอบครัวของท่านอาศัยอยู่ที่บ้านท่าเกาม่วง อยู่กินกันมาจนแม่บัวจ้อนภรรยาของท่านได้ตั้งครรภ์ และพอถึงกำหนดคลอดตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นางก็ได้ให้กำเนิดทารกเพศชาย เป็นลูกคนแรกของครอบครัวมณีอรุณ และตั้งชื่อว่าเจ้าเกษม เมื่อวัยเด็กเจ้าเกษมณลำปาง เป็นคนมีลักษณะค่อนข้างเล็กและบอบบาง ผิวขาวแต่ก็ดูเข้มแข็ง และท่านมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นเด็กที่มักซนและอยากรู้อยากเห็น เมื่อถึงในวัยเรียน เจ้าเกษมณลำปาง ได้รับการศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนบุญทวงศ์อนุกูล ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง สมัยนั้นเปิดเรียนชั้นสูงสุดแค่ชั้นประถมปีที่ห้า ท่านก็ได้ร่ำเรียนจนจบชั้นสูงสุดของโรงเรียน ในอายุเพียง สิบเอ็ด ปี แต่ต่อมาอีกสองปี ท่านก็ได้ตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์บรรพชาเป็นสามเณร ในโอกาสบรรพชาหน้าศพของเจ้าอาวาสวัดป่าด้ว แต่บวชได้เพียงเจ็ดวัน ท่านก็ได้ลาสิกขาออกไป ต่อมาเมื่อท่านอายุครบ สิบห้า ปี ท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรอีกครั้ง และจำวัดอยู่ที่วัดบุญยืนจังหวัดลำปาง และได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ท่านเป็นคนทำอะไรท่านเป็นคนทำอย่างจริงจัง จนได้เลื่อนขั้นเป็นนักธรรมชั้นโทในขณะที่ยังเป็นสามเณรเจ้าเกษม พออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อายุครบพอที่จะอุปสมบทได้ ท่านก็ได้อุปสมบท โดยมีพระธรรมจินดานายก เจ้าอาวาสบุญทวาสวิหาร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระคุณเจ้าท่านพระอุตรวงธาดา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านได้รับฉายานามว่าเขมโก แปลว่าผู้มีธรรมอันเกษม หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ได้เข้าศึกษาต่อในขั้นบาลี ที่สำนักวัดบุญยวาสวิหาร ในเวลาเดียวกันกับการที่เรียนภาษาบาลีนั้น ท่านก็ได้ไปศึกษาทางด้านปริยัติธรรมในแผนกนักธรรมต่อ หลังจากที่สามารถสอบนักธรรมชั้นโทได้ เมื่อครั้งยังเป็นสามเณร ภิกษุเจ้าเกษม ก็ยังสามารถสอบนักธรรมชั้นเอกได้ ในขณะที่มีอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีและในปีถัดไป ท่านก็สามารถแปลพระธรรมบทได้ แปด ภาค ได้เรียนพระปาติโมกข์ และเป็นผู้สวดพระปาติโมกข์ในอุโบสถ วัดบุญยวาสวิหารอยู่หลายปี แต่เมื่อถึงเวลาสอบเรียนสาม ท่านไม่ยอมสอบ ทั้งๆที่ท่านยังมีความสามารถ ครูบาอาจารย์ทุกองค์ต่างก็เข้าใจดีว่า พระภิกษุเกษมเขมโก ไม่ต้องการมีสมณศักดิ์สูง แต่เรียนเพื่อนำเอาวิชาความรู้มาใช้ในการศึกษา และค้นคว้าพระธรรมคำสอนเท่านั้น พอท่านบรรลุทางด้านปริยัติพอควรแล้ว ท่านจึงหันมาศึกษาทางด้านปฏิบัติ ทางสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน พระภิกษุเกษมเขมโก ท่านก็ได้สอบแสวงหาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญในด้านนี้ จนกระทั่งได้ทราบข่าวพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนากรรมฐาน และยังเก่งรอบรู้ในด้านพระธรรมวินัย ภิกษุรูปนี้คือครูบาแก่น อดีตเจ้าอาวาสวัดประตูป่อง ครูบาท่านเป็นพระภิกษุสายวิปัสสนา ถือธุดงค์เป็นวัด หรือที่เรียกกันว่าพระป่า ตอนนั้นครูบาแก่นท่านได้ธุดงค์แสวงหาความวิเวกทั่วไป ยึดถือป่าเป็นที่บำเพ็ญเพียร พระภิกษุเกษมเขมโก ท่านก็ได้เดินทางไปขอฝากตัวเป็นศิษย์ และได้อธิบายความต้องการที่จะศึกษาในด้านวิปัสสนาให้ครูบาแก่นฟัง ครูบาท่านเห็นความตั้งใจจริงของภิกษุเกษมเขมโก ท่านก็ได้รับไว้เป็นศิษย์ และได้นำภิกษุเกษมออกท่องธุดงค์ไปด้วยกัน แสวงหาความวิเวก และบำเพ็ญเพียรตามป่าลึก จึงถือได้ว่าครูบาแก่นรูปนี้เป็นพระอาจารย์ทางวิปัสสนากรรมฐานรูปแรกของพระภิกษุเจ้าเกษม ดังนั้นพระภิกษุเจ้าเกษมเขมโก จึงได้เริ่มก้าวไปสัมผัสชีวิตของพระภิกษุฝ่ายอรัญญาวาสี ประกอบกับจิตของท่านได้โน้มเอียงมาทางสายนี้อยู่แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องลำบากสำหรับการออกไปธุดงค์ กลับกันเป็นการได้พบความสงบสุขอย่างแท้จริง ซ้ำยังได้ดื่มด่ำกับรสพระธรรมอันบังเกิดท่ามกลางความวิเวก พระภิกษุเกษมเขมโก จึงมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง โดยมีครูบาแก่นแนะอุบายธรรมอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งถึงช่วงเข้าพรรษา ที่พระภิกษุจำเป็นต้องยุติการธุดงค์ชั่วคราว ตั้งแต่นั้นท่านก็กลับมาจำพรรษาที่วัดบุญยืนตามเดิม เพราะครบกำหนด ภิกษุเกษมเขมโกก็ติดตามอาจารย์ของท่าน คือครูบาแก่นที่ออกธุดงค์บำเพ็ญภาวนา ท่านถือปฏิบัติเช่นนี้เรื่อยมา ต่อมาเจ้าอธิการคำเหมย หรือเจ้าอาวาสวัดบุญยืน ท่านได้มรณภาพลง ทำให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญยืนว่าง คณะสงฆ์จึงได้ประชุมกัน และต่างลงความเห็นพ้องกันว่าควรจะเป็นพระภิกษุเกษมเขมโก เพราะเป็นพระที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับตำแหน่งเจ้าอาวาส เมื่อท่านได้รับเลือกเป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยืน ท่านก็ไม่ยินดียินร้าย แต่ก็ห่วงทางวัด เพราะท่านเคยจำวัดนี้ ท่านก็ได้เห็นว่าบัดนี้ทางวัดบุญยืนมีภารกิจที่ต้องดูแล ก็ถือว่าเป็นภารกิจทางศาสนา เพราะท่านเองก็ต้องการให้พระศาสนานี้ดำรงอยู่ ท่านจึงยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญยืน ท่านรับตำแหน่งมาเรื่อยๆ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านก็ได้ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาส ผลแรกของท่านคือลาออกไม่สำเร็จ เพราะทุกคนศรัทธาในตัวท่าน และยังอยากให้หลวงพ่อเกษมอยู่ต่อ วันต่อมาท่านเลยหนีออกจากวัด พร้อมทิ้งจดหมายลาศรัทธาชาวบ้าน แต่ชาวบ้านนั้นไม่ยอมแพ้ ยังออกตามหาท่าน เพื่อที่จะนำท่านกลับมาอีก ชาวบ้านไปพบหลวงพ่อที่ศาลาวังทาน หลวงพ่อเกษมได้ปฏิบัติธรรมที่นั่น ชาวบ้านได้อ้อนวอนหลวงพ่อ ขอให้กลับวัด บางคนถึงกับขั้นร้องไห้ แต่หลวงพ่อเกษมท่านก็นิ่งไม่พูดตอบ จนพวกชาวบ้านต้องยอมแพ้ ตลอดพรรษาในปีนั้น หลวงพ่อเกษมท่านก็อยู่ที่ศาลาวังทานโดยที่ไม่กลับไปวัดบุญยืนอีกเลย เมื่อใกล้จะออกพรรษาในปีนั้น ฝ่ายพวกชาวบ้านคณะศรัทธาวัดบุญยืน ก็ยังไม่ละความพยายาม ในวันออกพรรษาก็รวมตัวกันเข้าไปพบเจ้าแม่บัวจ้อน โยมแม่ของหลวงพ่อ เพื่อขอให้ช่วยเกลี้ยกล่อมให้หลวงพ่อกลับวัดบุญยืนดังเดิม แต่หลวงพ่อท่านไม่ยอม พร้อมยังบอกอีกว่า ไม่เอาแล้ว เราไม่เหมาะสมกับวัด เราชอบความวิเวก ขออยู่แบบวิเวกแบบนี้ต่อไป ต่อไปนี้จะไปอยู่ที่ป่าช้าแม่อาง โยมแม่ท่านก็เลยหมดปัญญา ไม่รู้จะพูดยังไงกับหลวงพ่อท่าน แม่บัวจ้อนเลยปล่อยตามใจหลวงพ่อเกษม และยอมแพ้กลับไป หลังจากนั้นไม่นาน โยมแม่ของท่านก็เสียชีวิตลง ศพของโยมแม่บัวจ้อน มีเณรเวทและชาวบ้านได้มาช่วยจัดการจนเสร็จพิธี ศพของท่านเผาที่ป่าช้าแม่อาง หลังจากที่เสร็จพิธีงานศพ หลวงพ่อท่านก็สั่งเณรเวทให้กลับไปเรียนธรรมที่วัดบุญยืนดังเดิม ไม่นานหลวงพ่อท่านก็กลับมาจากป่าช้าแม่อาง กลับมาบำเพ็ญภาวนาที่ป่าช้าศาลาวังทานอีก บำเพ็ญเพียรได้เพียงหนึ่งพรรษา ท่านก็เดินทางไปอยู่ที่ป่าช้านาป้อ และกลับมาอยู่ที่ประตูม้า ซึ่งก็คือสุสานไตรลักษณ์ในปัจจุบัน วาระสุดท้ายของหลวงพ่อเกษม สืบเนื่องจากการที่ท่านได้สละตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่อยู่ในวัยหนุ่ม มุ่งหน้าเข้ามาบำเพ็ญเพียรในป่าช้า มีเพียงอัฐบริขารแปดอย่าง ตามพุทธบัญญัติ จริยวัตรหนึ่งที่ท่านได้ถือปฏิบัติตั้งแต่นั้นมา คือการอยู่ในอริยบทสาม โดยละเว้นอริยบทที่สี่ คือการนอน ว่ากันว่าหลังของหลวงพ่อท่านไม่เคยแตะถูกพื้นเลย โดยการนอนของท่านจะอยู่ในท่าที่เรียกว่ามูบ หรือนั่งบนเก้าอี้หรือตั่ง ก้มหน้าลงบนฝ่ามือที่วางหงาย อยู่บนหัวเข่าทั้งสองข้าง หลวงพ่อท่านก็เลยเริ่มอาพาธด้วยโรคปวดหลังอย่างมาก ถึงอย่างนั้นหลวงพ่อก็คงปฏิบัติภาวนา เมื่ออาการอาพาธของหลวงพ่อมีอาการหนักมากขึ้น เหล่าบรรดาศิษย์ของท่านก็จะพาท่านไปรักษา แต่ท่านไม่ยอม จนเรื่องนี้ได้ทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีกระแสรับสั่งให้นายแพทย์จากกรุงเทพมาถวายการรักษาและผ่าตัดหลวงพ่อ ท่านก็เลยยินยอมเข้าโรงพยาบาล นับตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่อจึงมีการเอนกายกับพื้นมากขึ้น ต่อมาท่านก็ได้รับการรักษาโดยการผ่าตัด ขณะเข้าผ่าตัดหลวงพ่อมีเพียงน้ำหนัก สามสิบห้า กิโลกรัม และในการผ่าตัดครั้งนี้ คณะแพทย์ที่ทำการผ่าตัด ก็ได้เห็นความสามารถด้านพลังจิตของหลวงพ่อเกษม ให้เป็นประจักษ์ด้วยตาของตนเอง เรื่องนี้เจ้าประเวศณลำปาง ได้เล่าไว้ในหนังสือที่ระลึกหลวงพ่อเกษมเขมโกไว้ดังนี้ เมื่อกล่าวถึงความอดทน อันเนื่องมาจากการปฏิบัติธุดงควัตรอย่างเคร่งครัดของท่านแล้ว จะเห็นได้จากการที่หลวงพ่ออาพาธด้วยโรคกระดูกสันหลังผุ ไม่สามารถลุกไปไหนได้ เรื่องนี้ได้ล่วงรู้ไปถึงพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ให้หมอรับมารักษาที่โรงพยาบาลลำปาง ในหลวงทรงห่วงใย และทรงโปรดพระราชทานหมอที่เชี่ยวชาญด้านกระดูกมาทำการรักษา กล่าวกันว่าตอนที่หมอจะทำการผ่าตัดเอากระดูกผุออก และใส่พลาสติกแทน ในขณะนั้นที่นำท่านเข้าห้องผ่าตัด ท่านได้ถามหมอว่าจะใช้เวลาผ่าตัดกี่ชั่วโมง หมอได้ตอบว่าหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ท่านบอกว่าไม่ต้องวางยาสลบ หมอบอกว่าไม่ได้ เพราะตอนผ่าตัดจะเจ็บปวดมาก แล้วจะทนไม่ไหว ท่านก็ยังบอกอีกว่าไม่ต้อง ถ้าผ่าตัดเมื่อไรให้บอกด้วย เมื่อหมอทำความสะอาดร่างกายเรียบร้อย แล้วได้บอกท่านว่าหมอเตรียมพร้อมจะทำการผ่าตัดแล้ว ท่านก็บอกลงมือได้ หลังจากนั้นก็นอนนิ่งไม่ไหวติง คล้ายกับคนที่กำลังโดนวางยาสลบ เมื่อหมอทำการผ่าตัดเย็บบาดแผลเสร็จ เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็ม ท่านก็ฟื้นขึ้นมาตรงเวลา ไม่แสดงอาการเจ็บปวด หรือมีอาการเพ้อแบบคนไข้ทั่วไป พอท่านลืมตาขึ้น ท่านก็เรียกหมอให้เข้าไปพบ พร้อมกับเป่าหัวทุกคน ยังคงความอัศจรรย์ให้แก่หมอทั้งหลายยิ่งนัก นับว่าเป็นคนไข้รายแรกที่ได้มีสมาธิและจิตเข้มแข็ง แต่ถ้าหากเรื่องนี้จะกล่าวในด้านธรรมะ หลวงพ่อเกษมท่านสามารถแยกกายกับจิตได้ในขณะผ่าตัด ท่านถอดกายทิพย์ออก คงไว้ซึ่งร่างกายที่ไร้วิญญาณ ใครจะทำอย่างไรก็ไม่มีอาการเจ็บปวดนั่นเอง อิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเกษมไม่ได้มีเพียงเท่านี้ที่ประจักษ์ ยังมีเรื่องราวของท่านรองผู้ว่าจังหวัดลำปาง ที่ได้เล่าว่าปกติท่านรองจะมีพระเครื่องของหลวงปู่เกษมห้อยคออยู่แล้ว แต่ในปีเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนที่ท่านยังเป็นนายอำเภอ ท่านก็ได้ออกไปจับไม้ ได้พบกองไม้และอุปกรณ์ตัดไม้จำนวนมาก เลยทำให้ไม่สามารถย้ายทั้งหมดได้ ท่านเลยตัดสินใจจะเผาทิ้ง แต่พอราดน้ำมันลงไป ปรากฏว่าไฟลุกท่วมเหมือนถังแก๊สระเบิด ท่านรองได้ยกมือขึ้นปกป้องใบหน้าพร้อมกับกระโดดหลบ แต่บริเวณแขนและหน้าอกก็โดนไหม้อยู่ดี จึงไปรักษาที่โรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าหลังจากแผลหายดี แนะนำให้ไปทำศัลยกรรมผิวหนัง จะได้ไม่น่าเกลียด แต่หลังจากออกโรงพยาบาล ท่านรองก็ไปหาหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อท่านเป่า พร้อมกับบอกว่าขอให้ไม่เป็นแผลเป็น หลังจากวันนั้นประมาณหนึ่งเดือน รอยแผลที่ได้ก็ไม่ได้ทิ้งรอยแผลตามที่หมอบอกไว้เลย เหตุการณ์ต่อมา เหตุการณ์นี้ได้ออกข่าวเป็นเรื่องของคุณวัฒนา ซึ่งได้ขับรถเก๋งเสียหลักชนเสาไฟฟ้าจนกิ่งหัก สภาพรถด้านหน้าเสียหายพังยับเยิน เครื่องยนต์กระเด็นออกจากห้องเครื่อง แต่ว่าคนขับกลับบาดเจ็บเล็กน้อย และไม่มีบาดแผลใดๆเลย ซึ่งคุณวัฒนาก็ได้บอกว่า ตอนนั้นกำลังขับรถกลับบ้าน แต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุเสียก่อน แต่โชคดีมากที่รอดตายมาได้ราวกับปาฏิหาริย์โดยรับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คุณวัฒนาเชื่อว่าเป็นเพราะตนห้อยเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นระฆัง ซึ่งเคารพนับถือมาก จึงเชื่อเพราะบารมีของพระเครื่องหลวงพ่อนั้น ที่คุ้มครองให้รอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ อิทธิปาฏิหาริย์ของท่านมีอีกมากมายที่ประจักษ์ให้เห็น นั่นจึงทำให้ผู้คนเลื่อมใสและเคารพในพุทธาคุณของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน มีคนมากมายแขวนเครื่องรางที่ท่านปลุกเสก ครอบครองเพื่อเป็นที่พึ่งพาจิตใจ รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้า ต่างก็เชื่อกันว่าจะทำให้ค้าขายร่ำรวย ติดต่อการงานง่ายขึ้น ไม่ติดขัดในหน้าที่การงานเป็นต้น จนต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลวงพ่อเกษมเกิดอาการหลอดลมตีบตันโดยฉับพลัน และได้หยุดหายใจไปแล้วครั้งหนึ่ง คณะแพทย์ต้องระดมกำลังรักษาอย่างเร่งด่วน ด้วยการใช้ยาช่วยขยายหลอดลม และกระตุ้นหัวใจ แต่แล้วที่สุดที่จะช่วยเหลือเยียวยารักษาไว้ได้ หลวงพ่อเกษมท่านก็ได้ละสังขารด้วยอาการสงบ ส่วนสรีระของท่านเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ คือไม่เน่าไม่เปื่อย สิริอายุรวมของท่าน แปดสิบสาม ปี หนึ่ง เดือน หกสิบสาม พรรษา ท่ามกลางความโศกเศร้าของคณะแพทย์ที่ทำการรักษา และเหล่าลูกศิษย์ที่เฝ้าดูอาการที่โรงพยาบาลนับพันๆคน